ค่ะก็สวัสดีตอนเช้านะ <coughs> วันนี้จุไรก็มาอยู่ท่ามกลางสายฝน วันนี้ฝนตกที่ออสเตรเลีย จุไรก็เลยอยากมาเล่าต่อนะคะ เกี่ยวกับว่าเมื่อเราไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ย จากประสบการณ์ของจุไรเราจะมีคลื่นความถี่ที่สูงนะคะ จากเรื่องจริงของคุณสตีฟนะคะสตีเวนซันเบิร์กเนี่ยที่จุไรได้เล่าไปในตอน ไลฟ์ที่ประมาณ 20 หรือ 21 เนี่ยก็คือว่า คุณสตีฟ คุณคริสเตียนนะคะไม่ใช่คุณสตีฟคุณคริสเตียน ก็คือเขาได้แบบจำข้อความได้ว่าตอนที่เขามาเกิดนะเขาเหมือนว่าเขาสามารถจำข้อความก่อนเขามาเกิดได้แล้วเขาก็มีความรู้ทางที่เขาอยู่ทางมิติที่ต่างจากโลกอะค่ะเขาก็มาพูดให้ฟังว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราจะไม่มีการกินเนื้อสัตว์กันนะคะเพราะว่าเมื่อสมัยก่อนมันจะมีเป็นล้านปีมาแล้วมันจะมีเผ่าไททีเลียนนะคะเขาเรียกว่าไทแลนด์แล้วก็มีไววิงแต่ไววิงเนี่ยเขาก็ครอบครองนะคะโปรแกรมจิตของกลุ่มไทแลนด์มาก่อนนะคะที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่ทานเนื้อสัตว์เลยเขาจะมีคลื่นความถี่ที่สูงนะคะแล้วเขาก็แบบเขามีความคลื่นความถี่สูงกว่าเราตอนที่สมัยเราอยู่ในโลกนี้ด้วยนะคะเพราะว่ามนุษย์ที่อยู่ต่างดาวออกไปอ่ะเขาก็คือตั้งแต่มิติ5ขึ้นไปอ่ะเขาไม่ต้องทานอะไรไม่ต้องทานเนื้อสัตว์นะคะก็คือเขาใช้แค่แบบเป็นแสงหรือเป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์นะเมื่อเขารับพลังงานนะเขาก็สามารถอิ่มทิพย์ได้นะคะไม่เหมือนโลกเราโลกเราต้องมีการกินอาหารกินอะไรพักผ่อนอะไรเงี้ยก็คือแบบมีความเครียดความโกรธเนี่ยก็คือโลกเราตอนนี้เนอะก็คือโลกมิติที่3ของเรา แต่พวกไทยแลนด์ในสมัยก่อนเนี่ยเขาแบบไม่ได้กินเนื้อสัตว์อะไรเลยแต่เขาถูกเขาเรียกว่าอะไรโปรแกรมจิตถูกอีกฝ่ายหนึ่งไววิงอะค่ะคือนี้เป็นสมัยเมื่อ น่าจะเป็นล้านปีมาแล้วเนี่ยก็คือมันมีประวัติมาแบบนั้นว่าเขาไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะคะแล้วเขาเรียกว่ามี ความคิดอะไรเนี่ยดีกว่าโลกเรามากเพราะโลกเรามันจะเป็นมิติที่3ที่มีทั้งสังคมดีไม่ดีเราก็ยังมีความคิดก็ทำให้เรามีการหมุนเวียนมาเกิดที่นี่นะคะแต่จริงๆแล้ว ปกตินะคะก็คือแบบเขา คือเราเขาเรียกว่าอะไรเมื่อสมัยที่ผ่านมาเนี่ยอย่างไทยแลนด์เนี่ยเขาก็คือกินเนื้อสัตว์กินอะไรเพราะว่าเขาถูกฝ่ายไววิงนะคะฝ่ายมืดเนี่ย มาครอบคลุมว่าคุณต้องกินเนื้อสัตว์คุณต้องฆ่าสัตว์ให้มีการทารุณโหดร้ายมันก็เลยแบบมีต่อๆกันว่าเราต้องกินเนื้อสัตว์แล้วเขาก็มาโปรแกรมเรานะคะ เมื่อ น่าจะเป็นในช่วงนี้ด้วยแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาคือเขาแบบเหมือนใส่โปรแกรมจิตเราว่าเราต้องกินเนื้อสัตว์ต้องฆ่าสัตว์แล้วเราก็ถูกฆ่าอย่างทารุณโหดร้ายเมื่อสมัยมาก่อนแต่ในปัจจุบันนี้จะมีฝ่ายแสงก็คือฝ่ายที่ดีอะค่ะเขาก็จะมาช่วยโลกเราก็จะมีสหพันธ์กาแล็กติกแล้วก็ฝ่ายเซเลส เทอร์เรนนะคะก็เนี่ยเขาก็มาช่วยเรานะคะที่มาช่วยทำให้เราตื่นรู้ <coughs> แล้วจุไรก็ได้อยู่ในกลุ่มคุณสกอตลินเลียมนะก็จะมีหนังสือเรื่อง Celeste Agenda นะคะสามารถเข้าไปอ่านได้หรือว่าไปที่ คุณแพรรี่มีทั้ง YouTube นะคะทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะก็ขอบคุณข้อมูลต่างๆที่จุไรได้รับมาและจุไรได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้เนี่ยก็คือจากตัวอย่างของจุไรที่จุไรแบบไม่ทานเนื้อสัตว์เพราะจริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องทานเนื้อสัตว์ด้วยแต่บางคนอาจจะคิดว่าอ้าวแล้วพืชนะคะพืชมันก็มีชีวิตแต่พืชอ่ะมันก็คือเขาแบบพระเจ้าเนี่ยสร้างมาในโลกนี้แล้วก็คือมันเป็นธรรมชาติเพราะว่าถ้าเกิดเราไปสู่มิติที่5เราก็ไม่ต้องกินพืชไม่ต้องกินสัตว์อะไรเลย เราในลักษณะที่แบบนึกถึงอะไรเราก็จะอิ่มโดยแสงโดยอะไรเนี่ยกินแสง เขาเรียกว่าเราเป็นมนุษย์ที่มีพลังงานแสงถูกไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่ในโลกนี้เราก็คือแบบมีการกินเนื้อสัตว์อะไรกันเพราะว่าอย่างจุไรที่ไม่กินก็คือแบบเราเห็นมานานแล้วค่ะเวลาเราขับรถผ่านที่เมืองไทยอย่างเงี้ยก็คือแบบเจอวัวเต็มเลยแล้วเขาก็ร้องไห้น้ำตาคลอเลยนะคะแล้วก็มีหมูร้องกันแล้วก็ ไปนึกถึงเนี่ยตอนเขาถูกฆ่าถูกไหมคะเขาถูกฆ่าเขาทรมานเขาก็แบบ ปล่อยสารเคมีออกมานะคะสารเคมีที่มันทำให้เกิดความกลัวเนี่ยเราลองนึกถึงตอนนั้นนะคะคือแบบใครก็ตามไม่ว่า สัตว์เล็กสัตว์น้อยเมื่อเขาแบบ <coughs> จะถูกฆ่าเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่ากลัวเราก็เลยไม่ขนาดเราเจออะไรเจองูเรายังกลัวตกใจเลยถูกไหมมันก็จะหลั่งสารออกนั้นออกมานะคะ หลั่งสารออกมาก็ทำให้แบบ มันก็จะอยู่ตกค้างในพวกเนื้อพวกอะไรต่างๆเราก็จะกินเข้าไปก็ทำให้เราอาจจะมี อันนี้เป็นความเชื่อของจุไลแล้วก็จุไลที่ได้ศึกษามานะคะก็แล้วแต่ใครจะเชื่อแบบไหนก็คือมันก็จะทำให้ <coughs> มันสะสมสารพิษเข้าไปในร่างกายนะคะหรือว่าพวกอาหารทะเลมันก็จะมีการแบบฉีดสารฟอร์มาลินสารตกค้างที่อยู่ในทะเลมันจะมีสารตกค้างพวกสารเคมีต่างๆน้ำเสียมันจะลงไปที่ทะเลถูกไหมคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับสารพิษเข้ามาในร่างกายด้วยนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นเหตุหลายอย่างแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยการที่เราไม่ทานเนื้อสัตว์เราไม่จำเป็นต้องทานเลยค่ะก็คือการเนื้อสัตว์เขาก็มีชีวิตเหมือนเราแต่ว่าเขาอาจจะแบบ จากที่เขาอยู่ในโลกนี้อาจเขาก็ต้องมาเกิดเป็นทาสรับใช้วนเวียนกันไปเป็นกงกรรมเขาไม่สามารถที่ไปมิติอื่นได้แต่ว่าบางอย่างอาจจะเป็นแมวเป็นบางตัวแหละเขาก็สามารถแบบเหมือนเขามี soul plan ของเขาว่าเขาอยากจะมาเกิดเป็นแมวเป็นหมาอะไรเงี้ยเขามันมีชีวิตเหมือนเราหมดเลยฉะนั้นจุไรก็เลยคิดอยู่ๆปุ๊บจุไรก็ เฮ้ยเราก็คือแบบ เราไม่เห็นจำเป็นต้องกินมันอะไรเงี้ยเรากินพืชกินถั่วกินอะไรก็ได้มีประโยชน์จุไรก็เลยเลิกทานเนื้อสัตว์เนาะก็เป็นเหตุทำให้จุไรแบบ มีความรู้สึกที่ดีขึ้นแต่คุณสตีเวนก็ คุณคริสเตียนค่ะจำชื่อผิดคุณคริสเตียนเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะก็คือแบบเราเมื่อเราแบบ ไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็ทำให้เขาเรียกว่า vibration แล้วก็ frequency คลื่นความถี่ของเราอ่ะมันจะสูงขึ้นเพราะความรู้สึกว่าเรายกจิตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอะค่ะก็คือแบบ นอกจากเราไม่โกรธไม่ ตัดสินคนอื่นอะไรเนี้ยเมื่อเราทำจิตได้ถึงจุดหนึ่งที่เราไม่มีความรู้สึกที่จะแบบเกลียดโกรธคือมีแต่ความรักให้แม้กระทั่งสัตว์เนี่ยก็คือเราไม่ทานเขาอ่ะก็คือเราไม่ได้ฆ่าแต่ว่ามันก็จะเป็นโรงงานฆ่าถ้าเกิดเราคนต้องการมากเขาฆ่ามากวัวต่างประเทศกินเยอะเขาก็ทำให้เกิดเป็นมะเร็งได้ด้วยเพราะว่าในพวกยุโรปเขากินเนื้อสัตว์แบบกินวัวเยอะมากเลยก็คือกินเนื้อสัตว์เนี่ยทำสเต็กอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบบางคนเครียดด้วยทำงานด้วยมันก็มีเหตุทำให้เซลล์มีความผิดปกติเป็นกรดมากก็ทำให้เป็นมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งในส่วนต่างๆได้มากมายเนาะ ก็แบบมันก็มีข้อพิสูจน์ได้ว่าการที่เราทานพืชนะคะทานมังสวิรัติทานเจมันก็ทำให้เราสุขภาพดีด้วยแล้วก็ที่สำคัญไม่ใช่ว่าเราทานแล้วเราก็ยังมีความรู้สึกเกลียดโกรธคนอื่นถ้าเกิดเราทำจิตของเราได้นั่งสมาธิแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะให้อภัยคนอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นข้อที่ดีมากขึ้นทำให้เราสามารถขึ้นไปสู่มิติที่5ได้เราสามารถขึ้นไปได้ตั้งแต่แบบในปัจจุบันนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเราอ่ะมันจะหมุนเวียนนรกสวรรค์เพราะเรามีความเชื่อเราถูกปล่อยความเชื่อมาตั้งแต่เด็กมีนรกสวรรค์ต้องทำบุญอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้รู้ด้วยตัวเราเองถ้าเรารู้ด้วยตัวเองนะคะว่าเราทำไมต้องทำบุญมีนรกสวรรค์เนี่ย ก็เพราะเราวนเวียนอยู่ในชาตินี้สมมุติคนที่มาฆ่าเขาไว้มายืมเงินเขาไว้มาด่าเขาไว้เนี่ยเมื่อเขาตายไปเขาไปอยู่มิติเขาเรียกว่า void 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 ระหว่างชั้นมิติที่3เขาระหว่างอยู่ที่มิติที่4เป็นสปิริตวิญญาณต่างๆจะอยู่มิติ4ก่อนไปมิติ5ตัวนี้เมื่อเขาตายไปเขาจะไปพักอยู่ตรงนี้นะคะเขาก็จะแบบยังไม่ได้ไปโลกอื่นนะคะถ้าเขายังมีจิตสำนึกว่าฉันได้ทำร้ายคนไว้อะไรเงี้ยเขาก็แบบกลับมาใหม่เขาก็มามี soul plan มาออกมาใหม่ว่าฉันจะแบบไปให้เขาถูกทำลายมั่งนะคะเพราะว่าเขารู้สึกผิดเนี่ยมันก็ทำให้เขาแบบเวียนว่ายตายเกิดอยู่ที่มิติ 4-3 อยู่ตรงนี้นะคะเรายังไม่ได้ขึ้นไปมิติที่5ก็เป็นเพราะเหตุอันนี้เองเพราะว่าเขาเรียกว่านรกสวรรค์เนี่ยนรกเนี่ยมันเจอในชาตินี้เลยนะคะนรกสวรรค์เนี่ยมันอยู่ในชาตินี้เลยเพราะว่ามันอยู่ที่แบบจิตสำนึกของเขานะคะแต่เราไม่รู้นะคะเราแค่แบบมีนรกไปลงนรกเนี่ยแต่เรายังไม่ได้เห็นจริงๆมันอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือแบบ อย่างบางคนเนี่ยเขาไปทำร้ายคนอื่นมาเนี่ยเมื่อเขาแบบตายไปนะคะสปิริตก็ไปอยู่ที่มิติ4มิติ4เขาก็จะแบบมันจะอันนี้จะเป็นช่องว่างนะคะก่อนที่เราจะไปสู่เพราะจักรวาลไปสู่มิติ5หรือไปดาวอื่นๆที่เราจากมาเพราะว่าเรามาจากต่างที่ต่างถิ่นเนาะแต่เมื่อเขามีความรู้สึกผิดเนี่ยเขาก็จะเอามาเกิด soul plan ตั้งใจมาเกิดหน่อยอาจจะเกิดเป็นเด็กพิการอาจจะเกิดเป็นหมาเป็นแมวอาจจะเป็นเกิดเขาเรียกว่าทำให้คนทารุณโหดร้ายเขาอันนี้คือทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นนะคะไม่ว่าข่าวร้ายทางทีวีอะไรก็เป็นเหตุจาก soul plan ที่เขาต้องการมาเกิดมาใช้ชีวิตแล้วก็ต้องการรู้สำนึกผิดก็มาเกิดใหม่ให้เขาถูกทำร้ายอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็เหมือนกันสมมุติว่า จุไรจะแบบพูดคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินสมมติจุไรก็มีประสบการณ์ก็คือแบบเราให้เงินคนอื่นยืมไปอย่างเงี้ยก็คือแบบ มันอาจจะเป็นแผนการแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่นะมันมากเกินไปเนี่ยมันเป็นของเราคุณก็สามารถบอกว่าฉันขอฉีก contract ทั้งหมดสวัสดีค่ะน้องนาทิตาก็เราก็สามารถฉีก contract ทั้งหมดเลยที่เรามี soul plan ว่าฉันจะมานะให้เขาทำร้ายเราแต่บางทีมันมากเกินไปอ่ะเราสามารถตื่นรู้ได้ตัวเองว่า ฉันขอฉีกสัญญานะฉันไม่เอาแล้วเรื่องแบบที่ฉันแบบตั้งใจมาเนี่ยฉันได้รู้แล้วว่าฉันทุกข์ทรมานมากฉันมีความรู้สึกแย่ที่ฉันให้เงินคนอื่นยืมไปเนี่ยเราสามารถบอกว่าฉันฉีกสัญญาตอนนี้นะคือฉันต้องการเงินคืนหรืออะไรแบบนี้หรือฉันต้องการมีอิสระภาพถ้าเกิดเราแบบเราถูกทำร้ายถูกแบบคนอื่นรังแกเราอะไรเงี้ยถึงสมมุติว่ามันเป็น soul plan ที่เราตั้งใจว่าเราจะมาเกิดพ่อแม่นี้เรา ต้องการให้คนนี้ทำร้ายเราเพราะเราเคยทำร้ายเขามาเนี่ยมันก็ทำให้เรา เมื่อถึงความรู้สึกเนี่ยอุ๊ยมันมากเกินไปเราสามารถเลิกสัญญาพูดไปเลยค่ะเราขอเลิกสัญญาทั้งหมดนี้เราก็คือเราป้องกันตัวเองอันนี้มันก็เป็นเหตุ <coughs> ขอโทษค่ะมันเป็นเหตุว่าทำไมเราแบบ เกิดมาแล้วมีชีวิตแบบนี้ได้เจอคนนี้ไม่มีเหตุบังเอิญเลยเพราะเราตั้ง soul plan เอาไว้คือตั้งว่าจะมาเกิดที่นี่มาเจออุปสรรคอย่างนี้มาเจอคนนี้คือเรามาแก้ไขอย่างอดีตที่แล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ไปมิติ5ใช่ไหมคือเรายังรู้สึกผิดอยู่เราก็มาขอใช้หนี้กรรมที่เราเคยทำร้ายคนอื่นอ่ะจิตวิญญาณจะรู้สึกผิดเนาะเราก็มาทำมาเกิดเราก็ คนนี้ทำร้ายเราคนนี้ทำร้ายเราเนี่ยแต่ว่าก็คือชาตินี้คุณได้ตื่นรู้หมดแล้วว่าเนี่ย ใช่เราเป็นคนวางแผนมาเหมือนเรามาอยู่ในโลกนะก็คือเรามาเล่นเกมละครเรื่องหนึ่งอะค่ะก็คือเราได้รู้ว่าเราเจอนี่เจอนี่เราไม่ชอบแบบนี้เราได้รู้หมดแล้วเราก็คือแบบตัดสินใจเลยค่ะเราก็คือไม่เอาไม่มาเกิดโลกนี้แล้วเราก็คือแบบ ทำจิตของเราไม่ตัดสินคนอื่นเลิก โกรธเลิกอะไรทุกอย่างนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนจิตของเราให้เป็นขึ้นมิติที่5ก็คือเราก็รักทุกคนแม้แต่ศัตรูทำร้ายเราเจ้านายบ่นว่าเราอะไรเงี้ยก็คือเราก็แบบให้อภัยรักเขาเหมือนรักตัวเองเมื่อจิตเรานิ่งปุ๊บเราสามารถไปที่มิติที่5ได้เลยเพราะว่าอีกไม่เกิน15ปีนะคะตามที่คุณสกอตลิมเลี้ยวนะคะที่เขาเป็นต่างดาวแล้วเขาก็มาอยู่ในร่างมนุษย์ด้วยเขาก็ได้ศึกษาในกลุ่มวิทยาศาสตร์ที่อเมริกาเนี่ยเขาก็บอกว่ามีฝ่ายดีมาช่วยเรานะคะก็คือช่วยตอนนี้โลกก็เปลี่ยนแปลงมีปัญหาน้ำท่วมมีปัญหาต่างๆเนี่ยฝ่ายดีอ่ะเขาเรียกว่าฝ่ายแสกนะคะฝ่าย terrorist นะคะแล้วก็สหพันธ์กาแล็กติกเขาก็มาช่วยเรามาช่วยทำให้เราโลกเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงขึ้นเป็นมิติที่5แต่บางคนไม่สามารถตื่นรู้ได้ไม่สามารถที่จะแบบ ทำจิตไม่ตัดสินคนอื่นรักศัตรูได้ให้เหมือนกับรักครอบครัวเราอะถ้าเกิดเขายังทำไม่ได้เขายังติดอยู่ในโลกนี้เขาก็เวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดคุณไม่สามารถไปมิติ5ได้ <coughs> ขอโทษค่ะแต่ถ้าเราเนี่ย ทำจิตของเรานั่งสมาธิตื่นรู้ทุกๆอย่างที่เขามีอะไรเกิดขึ้นในโลกนี้เมื่อเราได้ตื่นรู้นะคะเราเข้าไปศึกษาเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมี documentary มีเรื่องจริงหมดเลยแต่เราไม่ได้เปิดใจออกมาศึกษาว่ามันมีต่างมนุษย์ต่างดาวมาอยู่ร่วมกับเราเขามีวิวัฒนาการมากมายเนี่ยเมื่อเราจิตเข้าไปถึงมิติที่5เราสามารถ ไปได้นะขณะที่เรายังไม่ได้แบบตายไปเนี่ยเราก็ไปทางล่างเนี่ยไปอยู่มิติที่5ก็คือเหมือนเราอยู่กับศิวิไลมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะก็สามารถทำให้เราทำได้ง่ายๆขอแค่ว่าเราต้องแบบ คอยให้อภัยคอยฝึกจิตของเราอะค่ะตอนนี้ต้องฝึกจิตให้มากที่สุดนะคะฝึกกับชีวิตประจำวันก็คือแบบโกรธหลงหรือว่าแบบ อยากจะมีสมบัติมากมายอะไรเงี้ยก็คือแบบทำอะไรก็ได้ทำงานแต่ตอนนี้เราอยู่ในโลกเนอะในโลกปัจจุบันเราแค่แบบทำชีวิตให้มีความสุขก็คือแบบ เจออะไรที่มันมีปัญหานั่นนะก็คือแบบเป็นแผนการในอดีตชาติที่เราวางไว้เนอะเพราะว่าถ้าเกิดในอนาคตนะมันจะมีต่างดาวมากมายมีมิติ4มิติ5มิติ6เนี่ยที่เราสามารถจะไปท่องเที่ยวได้เมื่อเราอยู่ในโลกนี้สามารถท่องเที่ยวได้แต่ว่าถ้าใครอยากจะไปเขาเรียกว่า travel ไปที่จักรวาลอื่นนะก็มีใน คุณแพรรี่นะคะเป็นภาษาอังกฤษก็มีภาษาไทยก็มีนำโดยคุณสกอตเนี่ยเราสามารถนั่งสมาธินะคะแล้วก็แบบ เอาจิตของเรานะขึ้นไปสู่มิติที่5ได้นะคะเดี๋ยวใครสนใจก็เดี๋ยวจุไรก็ส่งลิงก์ไว้นะคะสามารถเข้าไปดูศึกษาได้มันจะมีเรื่องจริงทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ของอเมริกาหลายๆประเทศตอนนี้เขาก็ตื่นรู้นะคะเขาสามารถที่จะแบบไปดาวนี้ไปดาวมิติ5ไปดาวอื่นที่แบบมันแบบแค่ใช้พลังงานจิตของเราเขาเรียกว่าแอตมานะเป็นวงกลมใสๆอ่ะเหมือนเป็นหยดน้ำหยดหนึ่งเราก็แตกออกมาจาก พ่อจักรวาลแล้วก็แตกตัวมามีการ สร้างขึ้นมาเป็นสร้างคนหลายคนเนี่ยก็คือเขาอยากจะยกจิตของเราอะค่ะให้เราเป็น co-creator คือเราเป็นผู้สร้าง <coughs> เราก็ช่วยสร้างโลกของเราเมื่อทุกคนนะคะช่วยกันตื่นรู้หมดฉันรักกันรักใคร่กันอะไรเงี้ยไฟแสงเนี่ยเขาก็จะมาแบบมาช่วยโลกเรานะคะให้เราไม่แบบไม่ติดอยู่กับความโกรธเพราะเราสุข เราโดนพวกไทยแลนด์นะคะที่เขาเข้ามาแบบโปรแกรมจิตเราทาง YouTube ทางอะไรก็แล้วแต่เขาจะส่งพวกข่าวร้ายข่าวนู่นข่าวไม่ดีโควิดการฉีดวัคซีนอะไรเงี้ยให้เราแบบโดนทุกอย่างเพื่อให้เราหลงลืมอะค่ะหลงลืมว่าเรามาจากมิติไหนมิติไหนนะคะแม้แต่ในโลกเนี้ยเราก็จำไม่ได้ว่าเราคือใครส่วนมากเราจะจำไม่ได้นะคะนอกจากแบบ แค่บางคนที่เขาตื่นรู้ได้เร็วเขาก็สามารถจะตื่นรู้แต่ว่าปกติเราจะจำได้ว่าเรามาจากไหนแต่แค่ที่โลกเราเพราะที่โลกเราเนี่ยจะมีกลุ่มไทยแลนด์เขาโปรแกรมจิตว่า <coughs> คุณก็แบบคิดได้เกิดมาคุณก็จะรู้ว่ามีนรกมีสวรรค์มีทำบุญมีศาสนาพุทธมีศาสนาคริสต์ศาสนาต่างศาสนาตีกันแต่จริงๆมันไม่มีค่ะถ้าเกิดจากมิติ5ขึ้นไปเขาจะไม่มีศาสนาไม่มีการแบ่งกั้นดินแดนทุกคนรักกันไม่มีว่าฉันเป็นเยซูไม่มีคือไม่มีศาสนาเลยเหมือนพระพุทธเจ้าเรา เมื่อไปอยู่มิติที่5ขึ้นไปเนี่ยก็มีพระเยซูมีพระอัลเลาะห์ทุกอย่างเนี่ยก็คือไม่มีภาษาไม่มีศีลธรรมไม่มีอะไรเลยไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีเด็กไม่มีต้องไม่ต้องมีการกราบไหว้อะไรเงี้ยค่ะก็คืออันนี้จากเรื่องจริงที่จุไรได้อ่าน documentary ในกลุ่มของการศึกษานะคะของนักวิทยาศาสตร์ที่หลายๆที่กันแล้วก็มีที่ออสเตรเลียด้วยเนี่ยก็คือเราไม่ต้องมีอะไรเลยก็คือเมื่อเรายกจิตสูงขึ้นแม้กระทั่งอยู่ในโลกเนี้ยเราก็จะแบบมีความสุขมีวิวัฒนาการเรามีหมดแล้วจากอีลอน มัสก์ก็มีวิวัฒนาการทั้งเรื่อง จานบินทั้งเรื่องเขาเรียกว่า SpaceX อะไรพวกเนี้ย คุณอีลอน มัสก์เขาก็จะได้มาจากกลุ่มนักวิทยาศาสตร์แล้วเขาไม่แน่เขาอาจจะไปดาวอื่นก็ได้นะครับก็ไปเอาวิวัฒนาการมีโทรศัพท์เทสลามีอะไรที่เทคโนโลยีปกติเรามีแบบนั้นแต่เขาไม่สามารถที่จะเอามาแบบอยู่เปลี่ยนแปลงโดยปุ๊บปั๊บอะเพราะว่าในโลกนี้เขายังไม่มีใครตื่นรู้อะบางคนยังไม่เชื่อเอ้ยอะไรคือกฎแรงดึงดูดอะไรคือมนุษย์ต่างดาวคือแบบเขาไม่ตื่นรู้แล้วเขาก็ไม่ยอมที่จะรับเพราะว่าอยากจะให้แบบเรามองสองด้านเหรียญมีทั้งสองด้านใช่ไหมเราจะมองแค่ด้านเดียวเราจำแค่ด้านเดียวว่าฉันเกิดมาโลกนี้ฉันตายไปแล้วฉันก็มาเกิดใหม่แล้วฉันจะไปนรกฉันจะไปสวรรค์เรารู้แค่นี้แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะมันมีมากกว่านี้จากมิติ5ขึ้นไปคุณจะรู้ว่าคุณแบบมีความรักที่แบบ มีความสุขเขาเรียกว่ามีหน้าตาแบบจะเปลี่ยนไปแต่เราใช้จิตของเราเพราะว่าเมื่อสมองตายปุ๊บร่างกายตาย physical เราจะอยู่แค่แบบโลกที่3นี้แต่ Atma ก็คือจิตของเราอ่ะดวงเดียวอ่ะเราสามารถไปที่อื่นได้หมดเลยแล้วเราสามารถเก็บ DNA ไว้ที่ Atma เมื่อเราต้องการที่จะเป็นคนนี้เขาต้องการเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่จะไปดูดาวอื่นเขาสามารถเอา DNA มาใส่เขาก็สามารถมีรูปร่างได้นะคะเพราะว่าแต่ละดวงดาวแต่ละ เขาเรียกว่ามิติคู่ขนานแล้วก็เขาเรียกเผ่าพันธุ์ของมนุษย์นะมันจะมี เรียกว่ามีแบบแยกออกไปคนนอร์ดิกก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้คนดาวลูกไก่หน้าตาแบบนี้มีจริงหมดเลยค่ะแล้วตอนนี้เขาก็อยู่ร่วมกับเราแต่เราแบบไม่สามารถแยกแยะได้เพราะเราบางคนอาจจะยังไม่ตื่นรู้เราก็ยังมีชีวิตที่แบบลำบากมีแต่ทุกข์อะไรเงี้ยมันอยู่ที่จิตของเราถ้าจิตของเรามีความสุขคุณสามารถไปจักรวาลนู้นคุณสามารถไปมิตินี้คุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขวันหนึ่งคุณก็อาจจะวิ่งไปนี่คุณจะไปดาวนี้ดาวนู้นเนี่ยชีวิตมันมีความสุขค่ะก็คือแบบอยากจะให้แบบหลายๆท่านตื่นรู้เนอะแล้วก็แบบที่สำคัญถ้าได้ยกระดับของเรามาไม่ได้ว่าคนว่าทานเนื้อสัตว์แล้วไม่ดีคุณทานได้หมดเลยแต่ว่าถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะอย่างของจุไลนะจุดจุดหนึ่งเฮ้ยทำไมเราแบบเจอ สัตว์นะเขามีชีวิตเหมือนเราเขาเกิดมาเขาก็ต้องการที่จะมีมาเรียนรู้อะไรเงี้ยเนาะเป็นสัตว์เป็นอะไรแต่แบบเราก็เหมือนเราต้องไปกินเขาอะไรก็เลยจุไลก็เลยเลิกเลยจุไลก็เลยเลิกเด็ดขาดเลยค่ะก็คือแบบ เป็นมังสวิรัติไปก่อนนะคะอนาคตอาจจะแบบ คือทำให้เราสบายคือกินแล้วเรามีความสุขเรากินแบบนี้เราไม่ได้ไปติดว่าฉันต้องกินเนื้อสัตว์รสชาติกินสเต็กแบบเนี้ยก็คือแบบความรู้สึกเลิกไปเลยแล้วทำให้เราสามารถที่แบบสามารถที่จะอย่างรู้สามารถจิตเรามีสติอะค่ะเวลาเราก็พูดอะไรหรือว่าหมอดูพูดอะไรเงี้ยเราก็แบบสามารถมันจะเกิดปุ๊บมาเลยว่าเราพิจารณาได้นี่จริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยก็คือแบบสามารถทำให้เรามีจิตตื่นรู้ได้ค่ะว่าคือแบบ ใครอาจจะมาพูดอะไรกับเราแต่เราสามารถเวลาเรานั่งสมาธิหรือว่า ปฏิบัติตัวประจำสามารถทำให้เราระลึกได้ค่ะระลึกว่าเราคือใครระลึกมันจะระลึกไปเรื่อยๆทีละนิดละนิดเหมือนพระพุทธเจ้าที่ท่านฝึกเรื่อยๆใช่ไหมคะเหมือนกันน่ะถ้าเราฝึกแบบนั้นน่ะสมาธิหรือใช้ชีวิตประจำวันที่เรามีความสุขเราไม่คิดถึงสิ่งอะไรหลายๆเลยอ่ะนั่นแหละก็คือจิตเราไปสู่มิติที่5เมื่อเราสูงขึ้นไปเนี่ยเราก็คือแบบจะเจอตัวตนของเราเราก็จะมีความสุขเราก็จะไม่ติดกับ เวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้ค่ะ ก็วันนี้ก็คือแบบ มาแชร์ประสบการณ์หรือว่ามาเขาเรียกว่าอะไรมาช่วย ทำให้แบบถ้าเกิดทำให้หลายๆท่านหรือว่าทำให้บางคนตื่นรู้สักนิดนึงอ่ะ <coughs> ขอบคุณจุไลก็จะแบบรู้สึกว่าเรามีความสุขไปด้วยนะคือออกมาให้ผู้คนได้มีความสุขนะ แล้วก็จะบอกว่าที่บอกว่าจุไลใช้ชื่อนะคะชื่อช่องว่าโค้ชจุไล Healthy Life จริงๆว่าไม่ได้ว่าตัวเองเป็นโค้ชหรือเป็นอะไรเพราะว่าแค่เป็นแบบเคยเป็นโค้ชสอน aerobic dance ที่ประเทศไทยนะสอนมา2ปีก็คือขึ้นบนเวทีอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบมาตั้งชื่อช่องไงช่อง YouTube โค้ชจุไล Healthy Life นะฝาก ติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าจะช่วยแชร์ไปให้คนอื่นได้แบบได้ตื่นรู้บ้างนิดๆหน่อยๆนะก็คือแบบแค่ตั้งชื่อออกมาไม่รู้จะชื่ออะไรจุไลมันดูแบบเฉยๆก็เลยใส่ชื่อเป็นโค้ชจุไลนะคะ Healthy Life ก็เหมือนแบบชีวิตเราที่มีความสุขประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้ภาษาไทยเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะจะพูดอะไรลืมไปเลย ก็ ก็คือประมาณนี้ก็คือแบบอยากออกแล้วอีกชื่อหนึ่งก็คือดาวจุไลที่แบบ น้องณัฐิตาที่พี่จุไลได้ลงไปใน Facebook ว่าก็คือแบบมันมีชื่อหนึ่งนะคะที่แบบพี่จุไลได้ไปรู้ว่าพี่จุไลมาจากดาวไหนถูกไหมคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็บังเอิญไปเจอพี่จุไลได้แบบครั้งแรกนั่งสมาธิที่วัดท่าทรงอะค่ะแล้วก็คือได้นั่งไปถึงตรงสวรรค์จะมีอาจารย์นำอะเขารู้ว่าจิตเราอยู่ตรงไหนแล้วขึ้นปุ๊บแล้วก็ถามเราคำแรกแล้วก็บอกอุ๊ยอยู่ที่สวรรค์เขาบอกดีแล้วระลึกไว้ถึงตรงนี้ที่เราได้มาตรงนี้แต่เสร็จแล้วมันก็ไปโยงว่ามีหนังสือว่าชื่อว่าดาวจุไลมันเป็นนิทานแต่ที่วัดท่าทรงหลวงพ่อฤาษีลิงดำเขาก็มาแต่งว่าวันนี้ไปดาวอังคารดาวพุธคือได้ไปทุกดาวเลยนะคะไปอ่านได้ใน Google ว่าชื่อว่าดาวจุไลแต่ว่าก็ไม่มีเหตุบังเอิญว่าทำไมมาตั้งชื่อว่าจุไลเพราะเมื่อก่อนนะตอนสาวๆแล้วเปลี่ยนชื่อนมัสสอนชื่อจุไลทิพย์อะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็ไปคิดไปคิดมาตื่นรู้เองก็บอกเฮ้ยพ่อเราเป็นคนตั้งให้มาถูกไหมคะแบบพี่จุไลเป็นลูกหลงมาเกิดโดยไม่ได้มีเหตุบังเอิญเงี้ยเขาตั้งมาให้เราน่าจะเป็นสิ่งที่ดีก็เลยตั้งชื่อกลับมาเป็นจุไลก็เลยมีเหตุไปสัมพันธ์ว่าเป็นดาวจุไลแล้วจุไลเขามาจากดาวพีมิสค่ะมาจากดาวอื่นอันนี้เป็นเรื่องของที่จุไลได้แบบ ศึกษาแล้วก็ทำให้แบบเราสามารถรู้ตัวตนของเราเนอะวันนี้ก็ฝากไว้นะคะถ้าเกิดแบบท่านที่สามารถจะแบบมีความสุขโดยไม่ทานเนื้อสัตว์มังสวิรัติได้เนี่ยมันก็สามารถยกจิตให้เราสูงขึ้นเนอะวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวไปทำงานค่ะน้องณัฐิตาขอบคุณที่เข้ามาฟังพี่จุไลนะมีข้อติชมอะไรก็ฝากไว้ได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ